เปิดวาร์ป Sheynnis Palacios ผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 ปิดฉากลงอย่างสวยงามสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ซึ่งปีนี้ Sheynnis Palacios สาวงามจากประเทศนิการากัวคว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 ไปครอง โดยรองอันดับหนึ่งคือแอนโตเนีย พอซิลสาวงามจากประเทศไทยและรองอันดับสองโมรายาวิลสัน สาวงามจากประเทศออสเตรเลีย สำหรับ Sheynnis Palacios ปัจจุบันอายุ 23 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตร จบการศึกษาจากคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลอเมริกันยูนิเวอร์ซิตี้เธอทำงานเป็นนางแบบและนักพัฒนาชุมชนและเธอยังเป็นหนึ่งในตัวเต็งจากลาตินที่อยู่ใน list TOP 5 ของหลายๆโพลและคำถามรอบสุดท้ายถ้าคุณมีชีวิตอยู่ได้ใน1ปีหากคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้1ปีโดยสวมรองเท้าของผู้หญิงอีกคนคุณจะเลือกใครและเพราะเหตุใด Sheynnis Palacios ตอบว่าฉันจะเลือกแมรี่โวสโตนคราฟแมรี่วูสโตนคราฟเพราะเธอเปิดพื้นที่และเปิดโอกาสให้โอกาสผู้หญิงมากมายสิ่งที่ฉันจะทำอยากให้ช่องว่างของรายได้เปิดขึ้นเพื่อให้ผู้หญิงทุกคนสามารถทำงานได้ในทุกสาขาที่พวกเขา อกทำงานเพราะไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้หญิงนั่นคือปี 1750 ตอนนี้ในปี 2023 เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์